โอเค คันนี้เป็นรถคอกซิ่งนะครับ ถอดสเต็ปมอเตอร์ออกแล้ว พี่ก็ถืออยู่ โอเค ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตัดปัญหารถวิ่งไม่ออกนะครับ ถ้าข้ามไฟนะครับ รถวิ่งเหมือนเตาเลยนะครับ อันนี้ไฟตรงๆไฟเดิมนะครับ พี่ติดเกียร์อยู่ปะ เบรกมือไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ครับมันเผาลอย
แล้วจะสตาร์ทได้ไงอ่ะ
ต้องต้องไม่ต้องนั่งเลย
พี่พี่เอา โอเค รถติดเพลาลอยนะครับ ข้างหลังมีรถนะพี่ อ่าไฟไม่โชว์แล้วนะครับ อ่าเร่งได้ พี่ลองเร่งดูหน่อย ไม่หมายถึงเบิ้ลเบิ้ลดูอะ เบิ้ลไม่ได้ใช่ไหม
ได้เลยรถไหล
ไม่ได้ด้วย โอเคนะครับ จบนะครับผม ขอบคุณครับ